แค่ A หรือ B โอ้โห มันง่ายเกินไปหรือเปล่าครับ แต่รอบนี้ครับ รอบต่อไปร้อยกว่าคนที่เราคัดมาได้นะครับ จะต้องกระทำการยังไงรู้ไหมฮะ สะกดคำครับ นี่เขียนออกมาเลย ไม่มีประโยคตัวอย่างให้ ไม่มีช้อยให้อีกด้วย ยากเกินไปป่ะ แต่ทำได้ครับ มันไม่ยากเกินกว่าที่คิดหรอกครับ เราจะเฟ้นหา 25 คนเท่านั้นเพื่อเป็นตัวแทนของภาคใต้ตอนบน 25 คน ตัวแทนภาคใต้ตอนล่าง ไปกันเลยครับ
Round 2 Sudden Death 1 เขียนสะกดคำศัพท์ที่พิธีกรพูดให้ถูกต้อง คัดผู้เข้าแข่งขันเหลือเพียง 25 คน จากจำนวน 100 คนในรอบแรก
The first word, engine, engine.
Number two, profile, profile.
สะกดว่า P R O F I L E. Biscuit, biscuit.
The next word, number four, relation, relation.
Benefit, benefit.
Number six, trademark, trademark. เดี๋ยวน้องๆที่สะกดผิดนะคะ ยืนขึ้นก่อนอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ หนึ่งคนยืนขึ้นแล้วนะคะ เท่าที่พี่เห็นมีคนที่สองคนที่สามพี่เห็นคนที่สามแล้ว โอเคค่ะ ขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่นั่งอยู่ทั้ง 25 คนด้วยค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ขอเชิญขึ้นมาบนเวทีเลยครับ
พร้อมนะครับพวกเรา ขอให้โชคดีครับ Number one, engine, engine. บางคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นเอเย่นหรือเปล่าใช่ไหมเอเย่นแบบสำเนียงไทยๆเราคือ agent แต่คำที่ต้องการคือ engine engine นะครับ เครื่องยนต์นั่นเอง ใครที่สะกดผิด ไม่ได้สะกดว่า engine ก็ขอบคุณนะครับ แล้วเดี๋ยวปีหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณครับ เชิญครับ Profile, profile, profile. Profile, profile. สะกดมันก็ง่ายใช่ไหมแต่ถ้าเอาแบบถูกต้องเลยมันก็ควรจะเป็น profile. Number three. The word is biscuit. Biscuit. ยกครับ ขนมปังนะครับ น้องๆครับ B I S C U I T นะครับ biscuit ครับ ใครไม่ได้สะกดตามนี้ ปีหน้าเจอกันครับ ต่อไปนะครับ ขออนุญาตนะครับ judges, let's go to word number 8 เราไปที่คำที่ 8 กันนะครับ กรรมการครับ And the word is wagon, wagon. ใครที่สะกด wagon นะครับ รถคันพ่วงนะฮะของม้าของลาหรือของรถก็ได้ว่า WAGON กอดกระดานของตัวเองแน่น ๆ แล้วถือขึ้นมาบนเวที เพราะน้องคือตัวแทนภาคใต้ตอนล่างครับ ที่เหลือ นั่งลงต่อ Modify Modify ยกครับ The word is terminal. Terminal. ยกครับ Teammate Teammate พร้อมแล้ว ยกครับ ใครที่สะกดผิดก็ลุกขึ้นยืนเฉยๆนะครับ ผิดไปแล้ว1ผิดไป2ผิดไป3ผิดมันหมดเลยทุกคนโอเค นั่งต่อครับขอบคุณครับ คำที่33ครับ Monopoly Monopoly น้องเลขที่72ครับเชิญขึ้นมาเป็นตัวแทนภาคใต้ตอนล่างครับ21ไม่เป็นไรลูกปีหน้าเจอกันใหม่ ทุกท่านครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับตัวแทนภาคใต้ตอนล่างทั้ง25คนบนเวทีครับ สุดยอดมาก
ก็ฟังไม่ชัดค่ะ คำว่า engine angel <laughs> ก็หนูคิดว่าได้ทักษะการท่องศัพท์เยอะมากๆแบบศัพท์หลากหลายสำเนียงอะไรการฟังมันก็ แตกต่างแล้วก็สนุกดีค่ะ
รอบสองมาผิด relation เสียดายมากเลย น่าจะทำได้ดีกว่านี้ ไม่เป็นไรครับปีใหม่จะทำให้ดีกว่านี้
<laughs>